สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพุธที่ 10 มีนาคม 2564 ครับ อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โวเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแรกทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมวันนี้หัวข้อของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระแสข่าวใหญ่ในรอบช่วงวันที่ผ่านมาเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้จัดการทีมชาติเยอรมนีนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในชาติยักษ์ใหญ่ชาติมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในรายการใด
อืม
ๆ ระดับนานาชาติก็ตามนะ
อืม
อืม
ครับก็มีการยืนยันแล้วครับว่า เฮดโค้ชของพวกเขาเนี่ยก็คือโยอาคิม เลิฟนะครับจะทำการอำลาตำแหน่งหลังจากจบศึกยูโร 2021 ในช่วงกลางปีนี้
อืม
นะทีนี้ครับเราจะมาเจาะ 5 ตัวเต็งครับคนที่จะเข้ามารับตำแหน่งสืบทอดบัลลังก์ของเลิฟเนี่ยมีใครที่น่าสนใจและมีโอกาสความเป็นไปได้มากที่สุดบ้าง
ครับผมนะแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนแล้วกัน
ครับ นี่ครับขอบคุณนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้นั่นเองนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับก็
ครับ
อืม
ฝากเอาไว้ด้วยนะอ่ะก็แน่นอนนะครับศึกยูโรเนี่ยเลื่อนมาจากปี 2020 นะเนื่องจากเรื่องของผลกระทบจากโควิด
ครับ
-19 เนี่ยเขาก็จะมาเตะกันในเดือนมิถุนายน 2021 ทำให้ตอนนี้เนี่ยรวมระยะเวลาในการคุมทีมของโยอาคิม เลิฟกับทีมชาติเยอรมนีหรือว่าทัพอินซีเล็กเนี่ยนะเขาคุมทีมมานานถึง 15 ปีแล้ว
นานมากครับ
โอ้โห
นานมากๆนะครับแล้วสัญญาเนี่ยจริงๆคือเหลือถึงปี 2022 นะจะเหลือถึงปี
อืม
2022 นะครับทีนี้ ทางทีมชาติเนี่ยเขามีการประกาศยืนยันและโดยฟริตซ์ เคลเลอร์นะครับประธานของ DFB เนี่ยเขาบอกว่าเขาเคารพการตัดสินใจของเลิฟนะแล้วก็บอกด้วยว่าการที่เลิฟตัดสินใจเรื่องนี้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความเหมาะสมนะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เยอรมันเนี่ยก็จะหาผู้ที่เข้ามาสืบทอดนะครับต่อจากตำแหน่งของเขาด้วย
มีเวลาในการหาแบบถี่ถ้วนนั่นเอง
ครับ
ใช่นะคือระยะเวลาคือผมรู้สึกว่าเดี๋ยวหลังจบจากยูโรในปีนี้จะมีเฮดโค้ชของทีมชาติหลายๆคนที่อำลาตำแหน่งเหมือนกันนะเพราะว่าเคยแว่วๆมาว่านอกจากโยอาคิม
อืม
เลิฟยังมีพวกเดดิเย่เดชองที่ก็พิจารณาอยู่
ใช่
อืม
ก่อนหน้านี้เคยมีโรนัลด์คูมันแต่คูมันไปก่อนแล้วไปคุมบาซ่าก่อนที่นี้บริษัทรับพนันถูกกฎหมายเนี่ยเขา
อืม
ครับ
ออกมาเปิดเผยนะครับอันดับตัวเต็งเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนึง นะตามภาพกราฟิกนี้นะครับว่ามีใครที่เข้าข่ายกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยเต็ง1นะครับเป็นเซฟานคุชนะก็เต็ง2เป็นฮันซี่ฟริกนะครับเต็ง3โอลิเวอร์เบียร์โฮฟแล้วก็เจอร์เกนคล็อปเป็นเต็ง4ร่วมกับยูเลียนนาเกลสมันนั่นเอง
อืม
นี่คือจากร้านพนันถูกกฎหมายของอังกฤษก็จะได้เห็นภาพคร่าวๆว่า 5 คนที่เราจะมาพูดวันนี้ก็เอา 5 คนที่เป็นเต็งอันดับแรกนี่แหละ
ครับผม
นะครับเรามาเริ่มกันที่คนแรกกันก่อนแล้วกันนะครับชื่อเนี่ยที่เป็นเต็งหนึ่งเลยแต่ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นแฟนบอลเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ติดตามในวงการฟุตบอลของเยอรมันโดยเฉพาะทีมชาติ U21 นะครับนั่นก็คือเซฟานคุนช์นะครับ คนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นถ้านับตอนย้อนกลับไปเป็นนักเตะก็ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าก็ยิงในทีมชาติในศึกยูโร 1996 แล้วก็อยู่ในชุดแชมป์ยูโรปีนั้นด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงดำรงตำแหน่งนะครับเป็น
ครับ
Head Coach U21 นะครับของเยอรมันเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2016 ผลงานกับทีม U21 ก็มีการพาทีมคว้าแชมป์ ยูโร U21 ปีหนึ่งเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ดังนั้นคนนี้ถือว่าเป็นลูกหม้อของสมาคมเลยนะครับถ้าจะพูดถึง การวางอนาคตเนี่ยคนนี้เขาก็ทำงานร่วมกับเยาวชนมาหลายคนแล้วก็ปั้นขึ้นสู่ชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพวกแซดนาบี้โรบินคอสอะไรพวกนี้ก็ถูกเขาเนี่ยแหละปั้นขึ้นมาแล้วก็ขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้เขาเป็นคนที่สมาคมเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นตัวแทนระยะยาวที่ดีของโยอาคิม เลิฟได้แต่ว่า ถ้าจะพูดถึงข้อที่เขาจะดูด้อยกว่าคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องชื่อเสียงเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ดู big name ในสายตาของคนทั่วไป
อืมอืมอืม
คือเราก็ไม่ได้ตามสายบอลเยอรมันนะแล้วก็เราก็ไม่รู้หรอกคือแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เขารู้เรารู้แน่ๆนะเกี่ยวกับคุณคือการทำงานมาตั้งแต่
ครับ
2016 นั่นหมายความว่าคุณก็อยู่ใกล้ชิดกับเลิฟนี่แหละ
คุกคลี
แล้วจริงๆเลิฟเนี่ยก็ทำงานใกล้ชิดกับเจอร์เกนคลินส์มันมาก่อน
อืม
ผมว่าโอเคในเรื่องของประสบการณ์งานเป็นโค้ชอาจจะยังไม่ได้โด่งดังมากแต่ความคุ้นเคยผมว่าก็มองข้ามไม่ได้ครับแล้วก็การที่เขาขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งจากร้านพนันถูกกฎหมายอ่ะมันเป็นการบ่งบอกครับว่า
อืม
เขาเป็นเต็งจริงๆนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ DFB น่าจะมองเขาเป็นเต็งหนึ่งจริงๆใช่
แล้วมันง่ายสุดด้วย มันง่ายสุดตรงที่มันเป็นคนที่อยู่ในสมาคมอยู่แล้ว
ผมว่าเคสแบบนี้กับทีมชาติอื่นก็เป็นอย่างอังกฤษเนี่ยก็ยังดันแกเรต
อืม
เซาเกตจาก
ใช่
ทีมเยาวชนขึ้นมา
ใช่
ใช่ใช่
แล้ว work ด้วยนะ อันนี้คือตัดไม่ได้จริงๆ
ถูกต้องนะครับ ส่วนเต็ง2ครับ อันนี้สร้างชื่อโด่งดังเมื่อปีที่แล้วครับ ก็คือฮันซี่ฟริกของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ ฟริกเนี่ยถือเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความเป็นไปได้ครับ ทั้งเรื่องความสำเร็จที่เขาสร้างกับบาเยิร์นในช่วง 2 ปีที่ผ่านมากวาดแชมป์มากมายนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์คุมทีมใหญ่นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือกับบาเยิร์นณปัจจุบัน
อืม
และเอาจริงๆนะครับ เขาเคยเป็นผู้ช่วยของเลิฟมาด้วยนะครับ ตั้งแต่ปี 2006 ถึง
อืม
2014 เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสนิทสนมกับสมาคมเลยก็ว่าได้ ที่สำคัญครับฮันซี่ฟลิกเนี่ยเหลือสัญญาอีก 2 ปี และบาเยิร์นเองก็ไม่ผิดโอกาสด้วยครับ เพราะว่าคาร์ลไฮรูเมนิเก้ CEO ของสโมสรครับเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเอาไว้ว่าโค้ชเป็นตำแหน่งสำคัญของสโมสร และเราก็มีสัญญากับฟลิกอยู่ แต่ถ้าเกิดโค้ชบาเยิร์นได้ไปคุมทีมชาติจริงๆ มันก็ทำให้เขารู้สึกยิ้มได้เช่นกัน
อ
อืม
ื ม
ก็ถ้าเกิดฟลิกอยากไปอาจจะไม่ขวางก็ได้ ก่อกับการที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วถ้าใครจำกันได้มีข่าวเหมือนกันครับว่าอนาคตของฟลิกก็เริ่มไม่แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสอำลาบาเยิร์นมิวนิกเหมือนกัน
คือ
อืม
ถ้าพูดถึงฮันซี่ฟลิกเนี่ยมันทำให้ผม มีความรู้สึกเหมือนใครรู้ไหมเหมือนกับหลุยส์เอลิเก้นะคือการพาทีมทีมหนึ่งเนี่ยไปสู่ในจุดสูงสุดแล้วอะแล้วพอมันเรียกได้ว่ามันหมดไฟหรือแม้กระทั่งเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเองเนี่ยนะครับอย่างฟลิกเนี่ยคือบาเยิร์นคือ6แชมป์นะ
อืม อืม อืม
คือเขากวาดเรียบอ่ะคุณถามหน่อย
เออ
ผมถามหน่อยว่ามากกว่า6แชมป์คืออะไร
ก็คือแชมป์โลกแชมป์ยูโร
ถูกต้องมันต้องเป็นระดับทีมชาติแล้วเพราะว่าสโมสรมัน
สมมติ
complete หมดแล้วอ่ะ
และยิ่งถ้าปีนี้สมมติได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกสมัยหนึ่งซ้ำแล้วแถมยังได้แชมป์ลีกซ้ำอีกอาจจะหมดความท้าทายแล้วอย่างที่ขวัญบอกไง
ถูกต้องดังนั้นมันต้องมองหานะครับเส้นทางในการเดินสายผู้จัดการทีมต่อถ้าเกิดว่าคุณไม่เปลี่ยนสโมสรนั่นแหละก็คือการไปคุมทีมชาติแล้วผมว่าการคุมบ้านเกิดของตัวเองยังไงก็เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของโค้ชหลายๆคนอยู่แล้ว
เป็นเกียรติ
แล้วพอขวัญพูดแบบนี้มาเรามาดูอายุของฮันซี่ฟลิกเนี่ยโอเคเราอาจจะเพิ่งได้ยินชื่อเขาในบทบาทเทรนเนอร์แบบจริงๆจังๆไม่นานแต่จริงๆเขาอายุ56แล้วนะครับ
มีประสบการณ์
ด้วยอายุเนี่ยผมว่ากับทีมชาติผมว่าก็มีความเป็นไปได้และความเหมาะสมเหมือนกันนะ
คือถ้าช้าไปกว่านี้เนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนจะเหมาะกว่าตอนนี้แล้ว
อืม
ใช่ใช่ใช่
นะครับนี่คือกรณีของฮันซี่ฟลิกแต่ก็โจทย์ก็อยู่ที่ว่าบาเยิร์นด้วยเขาจะหาตัวแทน
ใช่
<laughs> ที่สมน้ำสมเนื้อได้ขนาดไหน
ใช่ ผมกลัวจะเก้าอี้ดนตรีอะสิ
เออ
คือสมมตินะถ้าฮันซี่ฟลิกไปคุมทีมชาติเยอรมัน ฝั่งไลซิกอาจจะเกากระบาล
เออนาเกลส์มัน
เอาอูปาเมคาโน่กูไปยังเอาโค้ชกูไปอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่า
หรือ
เออ
ลองสลับกับเลิฟไหม
เอา
อืม
ไม่รู้ว่าเลิฟเขาหมดความท้าทายกับทีมชาติหรือ
เลิกไปคุมบาเยิร์น
เอางั้นเหรอ
ว่าหมดความท้าทายกับการทำงานโค้ช
เอ้ยก็น่าสนใจ
ก็ลองดูนะครับส่วนเต็ง3ที่โผล่ขึ้นมาในโผเนี่ยโอ้จริงๆสื่อเขาบอกว่าค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการคุมทีมเลยนั่นก็คือโอลิเวอร์เบียร์โฮฟนะครับถ้าถามถึงเรื่องของ
นะครับ
การเป็นนักเตะโอ้โหสมัยนั้นคือระดับตำนานเลย
จอมโขกครับ
นะครับเป็นจอมโขกคนหนึ่งเลยนะครับเป็นฮีโร่ของทีมชาติในศึกยูโรนะปี 1996 เลยนะครับก็ทุกวันนี้เนี่ยประตูโกลเด้นโกของเขายังถูกจดจำไม่ลืมเลือนตอนนี้อายุ 52 ปีนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาทีมชาติเยอรมนีก็อยู่ใกล้ชิดกับเลิฟมาอยู่แล้วถ้าถามถึงเรื่องของเกียรติประวัติเรื่องของบารมีแน่นอนว่าเด็กๆรุ่นน้องคงต้องมองเขาเป็นหนึ่งในไอดอลแน่
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าถามถึงเรื่องของประสบการณ์คุมทีมเนี่ยศูนย์เลย นะอ่ะเนี่ยมีเบียร์ฮอฟมี A license อยู่นะครับแต่ว่าไม่เคยผ่านงานการคุมทีมไม่ว่าจะทั้งระดับสโมสรหรือว่าระดับทีมชาติมาก่อนเลยมันจะเสี่ยงเกินไปไหมเพราะว่าสิ่งที่เลิฟทำเอาไว้เนี่ยโอ้โหมันหนักอึ้งเลยนะ
โอ้โห
อุ้ยผมว่าเสี่ยงกว่าเต็งหนึ่งอีกนะ
ใช
คือส่เตฟานคุนส์เนี่ยเขาคือเป็นทำงานเทรนเนอร์จริงๆจังๆมาต่อให้คุมชุดเยาวชนก็ตามแต่นี่คือออกแนวเป็นเชิงผู้บริหาร
ถูก ผู้บริหารมากกว่า
ด้านบริหารแม้จะอยู่กับสมาคมมานานก็จริงแบบนานมากๆเลยก็ตามแต่กับงานโค้ชผมว่าเขาไม่ได้ทำแบบเต็มตัวมา
อืม
มันน่าจะมีคำถามตรงนี้เยอะพอสมควรนะ
คือถามว่า
อืม
เราแทบไม่เห็นเลยนะกับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์กับการคุมอะไรเลยแล้วคุมทีมชาติ
เหมือนตอนนั้นถ้าสเปนเนี่ยเอโร่เคยคุมอะไรมาก่อนไหม
อ่ะอย่างสโมสรนะยังพอเห็นบ้าง
เอโร่จริงๆเอโร่เคยทำงานกับทีมเยาวชนเคยมีประสบการณ์ขึ้นมาบ้าง
ที่มาคุมแป๊บเดียวยังไม่
อืม
work เลยตอนนั้นอ่ะ
ใช่คือมันผมว่ามันยากอ่ะคืองานเป็นผู้อำนวยการอ่ะการบริหารสายงานบริหารกับสายงานการคุมทีมงานโค้ชมันค่อนข้างที่จะมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับดังนั้นอันนี้อาจจะมีความเสี่ยงในระดับที่ค่อนข้างสูง
ครับ ผมเช็คมาเฟร์นันโดเอโร่เคยมีมาบ้างก่อน
ใช่ใช่เคยผ่านนี่คือศูนย์เลย
แต่อันนี้ไม่มีเลย
อืม
ศูนย์จริงๆเลยนะครับแต่ขึ้นมาเป็นเต็งสามนี่ก็น่าตกใจเหมือนกัน
ครับ
นะอ่ะต่อไปของคุณแล้วครับ
สะดุ้งไหมสะดุ้งไหม
ทีนี้ มาที่เต็งสี่ <laughs> มีสะดุ้งเล็กๆแต่ตอนแรกจริงๆสะดุ้งกว่านี้อีกตอนที่ข่าว พอเลิฟไปตอนแรกๆเลยครอปมาเต็ง2เลย
อืม
อ่า
แต่ตอนนี้พอล่วงมาเต็ง4มันก็เป็นเพราะว่าทิศทางกระแสข่าวล่าสุดด้วยนะครับคือถ้าจะถามถึงความเหมาะสมผมว่าเจอร์เก้นคล็อปด้วยวัยวุฒิความประสบความสำเร็จกับการพาลิเวอร์พูลดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์มาในช่วง10 ปีหลังสุดเนี่ยผมว่าอันนี้การันตีว่าเขาก็ดีพอที่จะไปคุมเยอรมันอยู่แล้วแบบไม่ต้องมาถกเถียงกันนะครับ
ดีสุดเลยก็ว่าได้
แต่ปัญหาที่โอกาสมันยากมากๆก็คือเขามีสัญญาผูกพันกับลิเวอร์พูลอีก3ปีคือมันไม่ใช่สัญญาสั้นเลยนะอีก 3ปีด้วยกันถึงปี
อืม อืม สัญญายาว
2024
คือเพิ่งต่อสัญญาไป
ใช่แล้วการที่สมาพันธ์ฟุตบอลเยอรมันเนี่ยเพิ่งออกมาพูดเนี่ยออกมาประกาศว่าเดี๋ยวทางโยคิมเลิฟจะแยกทางกันเนี่ย แค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นหลังจากประกาศคล็อปก็แถลงข่าวพอดีแล้วนักข่าวก็ถามเรื่องนี้กับคล็อปพอดีแล้วคล็อปก็ตอบแบบชัดเจนว่า
อืม ก็ถามเลย
ผมเคารพสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วผมก็ไม่พร้อมที่จะไปคุมเยอรมันตอนนี้
อืม
จะอยู่กับลิเวอร์พูลจนหมดสัญญาอีก3ปีคือพอพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะว่าจุดมุ่งมั่น จุดมุ่งหมายของคล็อปเป็นยังไง
อืม
กับการคุมทีมลิเวอร์พูลต่อไป
อืม
นะครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่ามันมีมุมไหนเล็กๆไหมถ้ามันจะพลิกมาเป็นคล็อปอะเพราะว่าเขาก็อยู่เต็งสี่นะ ผมว่ามันก็คงมีมุมเดียวคือสโมสรต้องปลดคล็อปก่อน
แต่ว่าทาง FSG ก็ยืนยันแล้วว่าไม่ปลด
ใช่แต่พอมองไปกลับย้อนไปก็อย่างที่ขวัญบอกว่า FSG ก็ยืนยันว่าไม่ปลดยังเชื่อมั่นให้คล็อปทำทีมต่อไป
อืมอืม
ต่อให้หลุด top four ก็ยังจะให้โอกาสต่อในซีซั่นหน้านั่นแปลว่า
อืม
ถ้ามันต้องแต่งตั้งหลังจากจบซัมเมอร์นี้เลยมันก็เป็นไปไม่ได้อะ
มันด
มันเร็วูเกินไปเนาะ
กระทันหันไปหน่อย
เออมัน
คือถ้าทุกอย่างมันลงตัวว่าสัญญาคล็อปกำลังจะหมด
อ่า
แล้วเยอรมันหาตัวแทนคนใหม่อันนี้มีโอกาสหรือถ้าเกิดสมมติโยอาคิม
อืม
เลิฟคุมจนถึงสัญญาที่เจอเกนคล็อปหมดกับลิเวอร์พูลตอนนั้นอันนั้นก็ดูลงตัวแต่พอเป็นอย่างเงี้ยผมว่าค่อนข้างยากเหมือนที่เราวิเคราะห์กัน
อืม อืม ครับผม
นะครับไปดูคนนี้ดีกว่าครับเต็งร่วมกับเจอเก้นคล็อปครับคนนี้เป็นกุนซือหนุ่มไฟแรงนะครับยูเลียนนาเกลส์มันของแอร์เบไลป์ซิกนะฮะ
โอ้โห
ก็หลายทีมสนใจครับไม่ใช่แค่ระดับทีมชาติระดับสโมสรเนื้อหอมมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำผลงานดีกับแอร์เบไลป์ซิกมากๆไม่แปลกใจครับที่ชื่อของเขาจะอยู่ในข่ายพิจารณาของสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมันนะครับอายุน้อยครับ33
อืม อืม
ปีแต่คุมฮอฟเฟนไฮม์กับไลป์ซิกมา6 ปีแล้วพาทีมลุยศึก UCL บ่อยมากๆดังนั้นในแง่ของฝีมือเนี่ยใช้ได้เลยเหลือเพียงแต่ในเรื่องของบารมีแล้วก็ยังไม่ชัวร์ครับว่าจะเอาพวกนักเตะซูเปอร์สตาร์ของเยอรมันอยู่หรือเปล่านะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยเขาก็เคยร่วมงานกับตีโมแวร์เนอร์มาก่อนนะ
อืม ไหวไหม อืม ใช่
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาทำงานกับแวร์เนอร์ในทีมชาติอีกก็อาจจะคลิกก็ได้ส่วนโอกาสขึ้นจริงหรือไม่จริงเนี่ยเขาก็บอกว่า
อ่ะ
ยังไม่น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เขาวิเคราะห์กันมาเพราะว่าตัวของนาเกลส์มันก็ปฏิเสธแล้วเช่นกันครับว่ายังไม่พร้อมคุมทีมชาติเยอรมันเขาเหลือสัญญาอีก2ปีนะครับดังนั้นถ้าเยอรมันจะเอาจริงๆก็ต้องไปคุยกับทาง
อืม
RB Leipzig
อืม
ก็อาจต้องฉีกสัญญา ถูกไหมครับซึ่ง
อืม
ถ้าให้เทียบกันระหว่างฉีกสัญญานาเกลส์มันกับฉีกสัญญาเจอร์เก้นคล็อปคล็อปอาจจะยากกว่าเพราะว่าในเรื่องของระยะเวลาด้วยถูกไหมคล็อปนี่เหลือ3ปีถูกไหม
อืม อืม
สาม
ส่วนนาเกลส์มันเหลือ2แล้วค่าเหนื่อยของคล็อปก็มากกว่านาเกลส์มันเพราะฉะนั้น
ใช่
ฉีกของคล็อปมันยากกว่าอยู่แล้ว
อืมแต่ผมว่านะผมว่าตัวของนาเกลส์มันคงคิดเอาไว้แหละโอ้โหอายุ33เองอะ
คุมทีมชาติแล้วเหรอ
โอ้โหมันเร็วเกินไปแล้วผมว่าในช่วงอายุเขาอะผมให้แบบอีก20ปีแล้ว53อะผมว่าจริงๆก็ยังไปคุมทีมชาติได้
ถูก ใช่ คือใน list ที่เราล่างๆมาเนี่ยส่วนใหญ่50กว่ากันหมดเลย
ใช่
มีนาเกมัน33คนเดียวอ่ะ
คือมันยังเป็นผมอะผมเป็นเขาอะผมก็มองว่าเฮ้ยเราขอทำงานสโมสรก่อนดีกว่าคือถ้าไปทีมชาติเอาเราพูดแบบเราไม่ได้แช่งหรือไม่ได้อะไรนะถ้าไปแล้วล้มเหลวอะแล้วล้มเหลวในวัยเท่านี้มันก็ดูแบบว่าเฮ้ยเออเนี่ยเห็นนะแล้วมันจะมีเสียงวิจารณ์เข้ามาอีกโอ้โหรีบไปหรือเปล่าเป็นยัง
พูดง่ายๆ
เออ
ไงล่ะ
ถ้าเทียบกับอายุของโค้ช
เออ
เขายังอ้ออยู่ควรต้
ใช่
องเก็บเกี่ยวกับช่วงเวลาแบบนี้ความสุข
ใช่
passion ของวงการฟุตบอล
อืม
อืม
สโมสรเนี่ยอีกสักพักหนึ่ง
ทีนี้เนี่ยถ้าเราอันนี้เรานำมาให้ดูคือ5เต็งอันดับแรกแต่จริงๆมีชื่อคนอื่นๆที่ก็น่าสนใจที่เป็นเต็งรองลงมาลาฟลังนิกคนนี้ก็ว่างงานอยู่
เต็งห้า อืม อืมอืม
และชื่อชั้นก็ใช้ได้เลยโรธาแมทธิอุสนี่ก็เป็นตำนานของทีมชาติเหมือนกันมีเจอร์เก้นคลินส์มันนี่ก็เคยคุมมาบ้างแล้วช่วงสั้นๆแล้วก็เป็นตำนานของทีมแต่ว่ามีคนที่เป็นกุนซือต่างชาติหลุดมาอีกคนหนึ่ง
อืม ไม่ได้เป็นเยอรมัน
นะนั่นก็คืออาร์แซนเวนเกอร์ด้วย
อุ้ย
โอ้โหพวกนี้ในรายชื่อพวกม้านอกสายตาเนี่ยพวกเราคิดว่าไงมีโอกาสจะวิกโผล่ไหม
ถ้าในมานอกสายตาผมมองไปที่ราฟ
จริง
รังนิกนะ
ๆมองเหมือนกัน
ว่างงานด้วยไง
ใช่ง่ายสุดง่ายสุดแล้วคือประสบการณ์คือลังนิกเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าไอ้ที่เราคุยกันมาเนี่ยบางคนเป็นสายงานบริหารนะเป็นบางคนมาจากสายงานโค้ชแต่ลังนิกเนี่ยคือผ่านงานมาแล้ว
คู่เลย ควบคู่
ผ่านมาทั้งสองอย่างผ่านทั้งสายงานโค้ชผ่านทั้งสายงานบริหารมาแล้วดังนั้นเขาอาจจะรู้โครงสร้างรู้ทิศทางเป็นตัวเลือกม้านอกสายตาที่น่าสนใจ
ใช่ ส่วนเวนเกอร์นี่น่าจะยากนะเพราะว่าผมว่าเยอรมันเขาก็จะมีชาตินิยมของเขาอะถูก
แล้วอย่างที่เราพูดเอาไว้ว่าตำแหน่งของเวนเกอร์ที่เขาทำอยู่ตอนนี้กับฟีฟ่ามันเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่แล้ว
ทรงเกียรติอยู่แล้ว
ใช่มันเป็นตำแหน่งที่คุณสบายๆคุณไม่ต้องมานั่งเครียดกับแบบโอ้โหการทำคุมทีมผลงาน
มีเวลาว่างด้วยนะผมเห็นเดี๋ยวนี้เขาชอบไปเป็นกูรูทาง beIN Sports ผมว่าเขาก็
ใช่
happy อ่ะ
ใช่
เวนเกอร์ตอนเนี้ย
เอาใน list 5คนนี้ดีกว่าที่เป็นตัวเต็งเนี่ย
อ่ะ
คิดว่าใครเหมาะสุด
ฮันซี่ฟลิก
ฟริก
ผมมองฮันซี่ฟลิกถ้าเกิดว่า คือจริงๆในช่วงปลายของโยกี้เลิฟเนี่ยเขาก็เริ่ม ไม่ใช้นักเตะเก่าๆนะหลายคนที่เคยประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ได้เรียกกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งเหมือนจะพยายามผลักดันนักเตะรุ่นใหม่
ใส่เลือดใหม่
ซึ่งผมมองว่าถ้ามองถึงในมุมของสเตฟานคุนส์เนี่ยก็มีมุมเหมาะเพราะว่าเคยทำงานกับดาวรุ่งมาก่อนแต่ผมว่าเยอรมันน่ะตอนบอลโลกหนที่แล้วเสียหน้าไปหน่อย
อืม อืม
ผมว่าต้องการกุนซือที่แบบ big name นิดนึงแล้วเอามาคุมต่อจากโยคิมเลิฟมันมีความกดดันเยอะอยู่พอสมควร
อืม
เอาคนที่ประสบการณ์มีความสำเร็จมีอายุใช่ แล้วดูคาร์ลไฮโรมินิเก้บอกเองว่าไม่ปิดโอกาสที่จะปล่อยออกไป
อืม
ผมว่าฮันซี่ฟลิกน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
อืม เป็นตัวเลือกที่ดี
คือถ้าผมถามว่าเอาเหมาะสมผมก็มีแค่2คนเท่านั้นเอาแบบเหมาะจริงๆเลยนะทั้ง ประสบการณ์และความสำเร็จด้วย การันตีฝีมือด้วยเนี่ยก็ฮันซี่ฟิกกับเจอร์เก้นคล็อป
อืม
แต่ว่าคล็อปเนี่ยจะยากกว่าฮันซี่ฟิกพอสมควรดังนั้นถ้าเอาทั้งแบบว่าเหมาะด้วย
ยากกว่า
แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงด้วยก็ต้องฮันซี่ฟิกแต่ว่าถ้าจะเอาแบบว่า จากดันจากว่าคนภายในเลยเนี่ยเซฟานคุนส์ ก็ดูจะเป็นอะไรที่น่าลองเสี่ยงอยู่เหมือนกัน
อืม
กับการที่ดันโค้ชเยาวชนเพราะหลายๆทีมชาติก็จะมีการดันจากคนภายในเหมือนกัน
ใช้แบบนี้ ใช่คือกรณีของคล็อปอ่ะผมว่าสักวันหนึ่งอ่ะยังไงคล็อปต้องคุมทีมชาติผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะแต่ผมว่าไอ้เรื่องของไทม์ไลน์อ่ะมันวางเอาไว้อยู่แล้วหลังจบฟุตบอลโลก
ผมก็ว่าอย่างนั้น
2022 สัญญาของเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลเหลือปีสุดท้าย อันนั้นมีโอกาสมากกว่า
เหลืออีกประมาณ2ปี
ใช่หรือประมาณนั้นหรือประมาณปีเข้าสู่ปี2ปีสุดท้ายนะครับคือมันวางล็อกเอาไว้อยู่แล้วของเจอร์เก้นคล็อปผมว่ายังไม่น่านำมาพิจารณาในเคสนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาคนที่คุ้นชินมากที่สุดอย่างเต็งหนึ่งผมว่า ก็เหมาะสมเพราะว่าร่วมงานกับเลิฟมานานแล้วก็รู้โครงสร้างเหมือนกับว่าเลิฟ การที่เลิฟจะไปเขาไม่ได้ไปแบบอยู่ดีกูไปเลยนะผมว่าเขาก็ต้องแบบหย่อนอะไรไว้ให้ว่าเฮ้ยนี่นะคุณในอันนี้อันนี้อันนี้นะ
อืม อ่า
ฮาแวสเนี่ยใช้สิแวร์เนอร์คุณใช้สิ
เออ ใช่ ใช่เขาอาจจะมีการบอกกล่าวเอาไว้แล้วดังนั้นคนใกล้ชิดเนี่ยเหมาะสมที่สุดส่วนฟลิกเนี่ยผมว่า
อืม ถูกต้อง
บาเยิร์นอาจจะต้องพยายามรั้งตัวเอาไว้หน่อยเพราะว่าจนถึงตอนนี้ เขายังทำผลงานได้ดีจริงๆ
เป็นท็อป
เออ มันก็ยังมีมุมที่ท้ายที่สุดแม้ว่าบอกไม่ปิดโอกาสแต่เขาก็อาจจะพยายามล้างก็ได้ไง
ใช่คือเขาต้องพยายามอยู่แล้วนะครับยกเว้นฟลิกบอกว่าไม่เอาแล้ว
เออ
ไม่ไปต่อ
อืม
มันเคยมีข่าวเดือนที่แล้วไงว่าแบบเหมือนกับมีปัญหากับบอร์ดบริหารเล็กน้อย
ขอไปทีมชาติ
อืม
ก็ติดตามดูนะครับแต่จริงๆผมว่าการที่มีคนให้เลือกเยอะแบบนี้มันน่าดีใจกว่านะ
ผมว่าเยอรมันเป็นประเทศที่มีกุนซือเก่งเพียบเลยนะ
ใช่คือบางชาติเนี่ย พอทำการปลดหรือว่าแยกทางปวดหัวเลยมานั่งคุยกันยกตัวอย่างนะ
อังกฤษ
อังกฤษหนึ่งยกตัวอย่างฮอลแลนด์โรนัลด์คูมันไปเนี่ยโอ้โหกว่าจะหาคนมาคุมได้ยากแทบเป็นแทบตาย
จริงๆ แต่เยอรมันนะมันแบบโอ้โหนี่ยังไม่นับว่าอ่ะมันยังมีคนที่ทำงานไปแล้วเยอะอีกอย่างพวกทูเคิลพวกอะไรพวกเนี้ยคือเก่งๆเพียบเลยคนเยอรมันนะครับ
เยอะเยอะ นะครับก็ติดตามดูนะครับว่าใครจะขึ้นมาเป็นหัวเรือใหญ่นะไม่รู้ว่าเลิฟจะพาเยอรมันทิ้งท้ายนะด้วยแชมป์ยูโรได้หรือเปล่า
ก็ต้องกู้หน้าหน่อยตอนบอลโลกเสียศักดิ์ศรีไป
ใช่นะครับโอเคนี่คือทั้งหมดนะครับของ Siamsport เจาะประเด็นนะครับยังไงก็ฝากผู้สนับสนุนของเราด้วยครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้คอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับรวมไปถึงช่องทางในการสั่งซื้อสินค้าต่างๆของ Siamsport นะครับใน add ไลน์ Siamsport ช็อปเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนิตยสารนะครับของ Little Joe นะของมาราโดน่าหรือว่าจะเป็นเสื้อเจ ลีกอะไรในนี้มีหมดเลยนะครับสแกน
ครับ จัดไป
QR code มาก็ได้นะแล้วก็2ช่องทางในการรับชมเจาะประเด็นนะครับ Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยวันนี้หมดหน้าที่แล้วนะครับเรา3คนลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง